มากันบ่ทันมาฮอดบ่ พัฒนาชุมชนสิมาบ่นี่มันแม่นให้มาแต่บ่ มานะ สิฮู้จุดเบิ่งจุดเอา เอกสารก็บ่มีติ ว่าบ่มีฮอด รถก็ติดตามได้
โอเคครับ วัดสิริจันทร์
24/1
บ้านเลขที่ค่ะตา
24/1
ให้จิบตรงนี้
เมีย
เกือบอย่าง
คือชวนเมีย
ครับครับ
ใส่ดอกจาน จานปลา Thế mình salam ở là mình salam.
มาจาก สี่อำเภอครับผม ครับครับครับ
เข้า กัน ได้
ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แต่ละอำเภอจะมาให้ลงเนาะ ก็จะเป็นแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอ เดี๋ยวน้องแขกแจ้งมาแล้วล่ะกำลังเดินทางอยู่กับน้องบอย เอาไม่ครับ อันนี้เฉพาะโครงการกองทุนแม่ครับ คือมาหลายๆอำเภอมันคึกคืนหน่อยเนาะถ้ามาเฉพาะอำเภอเราก็จะดู กันเงียบๆหน่อยเนาะอันนี้ได้เห็นเพื่อนๆอีกหลายอำเภอ
อันนี้มากี่อำเภอ
สี่อำเภอครับ ก็ทั้งวันครับแล้วแต่ทางของ พิธีกรทางเจ้าภาพ ครับแต่ตารางก็ทั้งวันเนาะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะปรับเปลี่ยนเวลาอะไรแบบไหนไหม สุดท้ายจะพาไปเที่ยวแตรพิทยา ตรงนี้เองครับใกล้ๆเองครับ
ตอนมีส่งเจ้าหน้าที่
ก็มีในส่วนของ
นั่งไป อาพ่อ
ตามหายากเลยเนาะ
ตามหายากอีกนะตามหาญาติตามหาญาติเดิม ใช่เขามาผู้ใหญ่ก็ยังตกใจเลย
ถ่ายลงหน้างาน
มาเร็วแท้ ได้
กาแฟก่อนกินกาแฟก่อน
ค่ะก็ขอสวัสดีชาวอำเภอศีขอนะคะที่กำลังเดินทางมาถึงนะคะก็พักผ่อนทานกาแฟ ก่อนก็ได้นะคะเข้าห้องน้ำห้องท่าอยู่ด้านหลังนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยุ้ยมีเด็กเยาวชนอายุ 25-30 ปีอบรมอยากโอท็อปไหม
ไม่ต้องรีบนะคะ ท่านนะคะที่ได้มา เยี่ยมบ้านเทนมีของเรานะคะก็เป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะก็เป็นรุ่นพี่นะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เกี่ยวกับกระบวนการในการดำเนินการของบ้านเทนมีของเรานะคะค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอเรียนเชิญทาง พัฒนากรนะคะเจ้าของพื้นที่นะคะมาพบปะ ทุกท่านก่อนนะคะ
ก็เรียนนะคะหัวหน้าตูมนะคะหัวหน้าทวีศักดิ์ นะคะหัวหน้ามองนะคะหัวหน้าชาวลิตจารัตน์นะคะอันนี้มา ถามหาพี่น้องแล้วนะคะตั้งแต่ก่อนเข้าห้องประชุมนะคะ แล้วก็หัวหน้าบุญชัยนะคะหัวหน้าบอยหัวหน้าแขกนะคะอันนี้ก็ นำทีมนะคะ ท่าน นะคะผู้นำโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะมาศึกษาดูงานก็คือมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะวันนี้ อิ๋วนะคะนางจันเพ็ญชินภาเป็นพัฒนากรรับผิดชอบตำบลเทนมีนะคะก็เป็นขอเป็นผู้แทนนะคะของพัฒนาการอำเภอเมืองนะคะหัวหน้าน้องสมพรจงประเสริฐวงศ์วันนี้ท่านตั้งใจมากนะคะว่าจะมาร่วม ต้อนรับได้ เงินขวัญถุงแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ก็ไม่ปฏิเสธนะคะจุดตรงนั้นจึงเป็นที่มาของการที่จะมาทบทวนนะคะทบทวนกรรมการมีแผนการดำเนินงานนะคะแล้วก็ตลอดจนเริ่มต้นเลยคือท่านเลือกคณะกรรมการแล้วอบรม1วันแล้วเนาะที่ผ่านมาเลือกคณะกรรมการหรือยังคะ เลือกแล้วเนาะถ้าไม่ได้เลือกคงจะไม่ได้มานะคะ ดูงานตรงนี้นะคะ ทีนี้พอเลือกกรรมการ ขั้นต่อไปนะคะเดี๋ยว คณะกรรมการจะมาเล่าให้ฟังนะคะก็คือจะต้องมีการสมัคร สมาชิกนะคะกรรมการแต่ละคนจะต้องไปหาสมาชิกนะคะเพื่อที่จะเข้ามา อยู่ในสมาชิกของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะว่า1คนจะ ต้องไปหาสมาชิกกี่คนนะคะเดี๋ยวคณะกรรมการจะมาเล่าให้ฟังซึ่งสิ่งเหล่านี้ บ้านเทนมีนะคะกองทุนแม่ของแผ่นดินของบ้านเทนมี ไม่ได้ทำแค่วันเดียว
แล้วก็คุณช่วยประยงเจียมรำนะคะค่ะคุณสายใจจันเทศนะคะแล้วก็ผู้ช่วยถาวรคำพานุนะคะแล้วก็คุณสุพจน์คำพานุค่ะคุณกานิกาเวลาเกิดค่ะคุณชุติการขบวนดีนะคะ สำหรับค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะในวันนี้นะคะ พักผ่อนก่อนกันค่ะ ในวันนี้นะคะทางคณะกรรมการไม่ได้มาครบนะคะสืบเนื่องจากในวันนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลเทนมีของเรานะคะได้พาคณะสมาชิกแล้วก็ คุ้มบ้านต่างๆนะคะนี้ก็คือเข้ามาช่วยเหลือกันนะคะก็มีวาระการปฏิบัติงานนะคะก็2 ปีนะคะแล้วก็โดยบ้านเทนมีเองเวลามีหมดวาระก็จะถามในที่ประชุมนะคะก็ส่วนมากก็จะ เลือกมาเดิมๆนะคะเพราะว่าเขามีจิตอาสาเวลามีการทำงานเขาจะคือเราจะคุยกันเลยนะคะว่าเราจะไม่มีเงินเดือนให้ท่านมาทำงานก็คือ ด้วยจิตอาสาจริงๆนะคะนี่ก็ทุกท่านก็ เวลาไปเลือกคณะกรรมการของที่บ้านของตัวเองก็พึงระวังจุดนี้เอาไว้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนครัวเรือนนะคะเวลา พอมีการประชุมเสร็จนะคะก็ต้องมีกฎมีระเบียบมีสมาชิกนะคะประกาศรับสมัครสมาชิกแล้วก็ออกกฎระเบียบโดยบ้านเทมีของเรานะคะพอดี เป็นการประกวดเนาะก็เลยได้ทำเป็นแผ่นป้ายติดไว้ใน ห้องประชุมของเราเวลามาประชุมก็สามารถอ่านและเพราะว่าบางทีชาวบ้านเนาะเขาไม่ค่อยได้เข้ามาประชุมเขาจะไม่ค่อยรู้นานๆเขาจะเข้ามาทีหนึ่งเขาก็จะมาเดินอ่านเหมือนท่านนี่แหละค่ะบางท่านเขาก็เป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าเราควรจะทำบุญทีนี้ก็มีการอัญเชิญ เงินขวัญถุงมานะคะแล้วก็มีการนำเงินนะคะไปเจิมแล้วก็ทำกรอบรูปแบบนี้นะคะขายเพื่อต่อยอด สมมติว่าอันนี้จะเป็นเงินบูชา เบ็ดเสร็จหักค่าโน่นนี่นั่นแล้วประมาณ150เราก็ให้เขาบูชา200 300ส่วนเหลือจากนั้นเราก็เอามาสมทบเป็นเงิน ในบัญชีนะคะแล้วก็เราทำบุญผ้าป่าข้าวเปลือกท่านใดที่ไม่มีข้าวเปลือกนะคะเขาก็บริจาคมาเป็นเงินนะคะแล้วก็มีการทำบุญตักบาตรในวันนั้นหาค่าใช้จ่ายแล้วเราก็นำเงินมาเข้า ในบัญชีเอาไว้เพราะว่าบ้านเทมีของเราตอนรับมาแรกๆเราเนี่ยก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันพอหลังจากที่เรามามีการประกวดเราก็เลยเข้าใจว่าเงินในบัญชีนั้นสามารถนำไปต่อยอดได้หลายอย่างเราก็เลยพากันพอดีเป็นชุมชนโอท็อปนววิถีเนาะก็เลยไปทำเสื้อขายแล้วก็หักเบ็ดเสร็จเงินที่เหลือจากนั้นก็เอามาเข้าบัญชีนะคะแล้วก็ ทางหมู่บ้านของเรานะคะประชุมทำยังไงล่ะจะให้มีเงินเข้ามาในกองทุนทีนี้ก็มีการมาพูดคุยกับทางคณะกรรมการว่างานขาวดำงานรื่นเริงต่างๆเราขอเป็นมติในที่ประชุมดีไหมก็เลยมาพูดคุยในที่ประชุมนะคะว่าเราขอเวลามีงานรื่นเริงมีงานขาวดำเราขอให้ทางเจ้าภาพนี้ได้มอบกองทุนนี้มาเพื่อสมทบให้กับกองทุนแม่ของเราเพราะว่าเป็นกองทุนเงินศักดิ์สิทธิ์ทีนี้ก็ได้ในที่ประชุมเขาก็มติในที่ประชุมเขาเห็นด้วยตั้งแต่นั้นมาก็เวลามีงานขาวดำเราก็จะให้ทางเจ้าภาพเขาไปมอบซองอยู่ทางหน้าเมรุนะคะก็จะมีทางประธานกองทุนหรือรองประธานไปรอรับตรงนั้นแล้วก็นำไปเข้าบัญชีนะคะ ส่วนบัญชีกองทุนแม่นะคะเวลาเราทำงานนี้พอดีจุดเราก็จะมีกล่องหยอดนะคะก็มีการทำบุญคนละ10 20นะคะอันนี้ก็ไม่ถือว่าเราบังคับนะคะก็อาจจะมาถวายพระพรด้วยใจแต่บางคนคือเขาตั้งใจว่าเขาจะมาช่วยกองทุนแม่เขาก็มาหยอดนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็วันปีใหม่นี้เราก็จะมีการเปิดรับบริจาคเราก็จะมีกล่องนี้มาวางเราก็ไม่ได้จำกัดว่าท่านจะต้อง ช่วย100 200เราไม่อันนี้ก็คือแต่ทางกองทุนพัฒนานี้กลางนี้เรามีบัญชีแน่นอนเราต้องประกาศให้เขารู้ว่าเขานำมาช่วยงานปีใหม่นี้เท่าไหร่เขาก็จะมาช่วยเสร็จเราเขาก็มาหยอดตัวนี้เราก็ได้รายได้ตัวนี้นะคะ ช่วยทยอยเข้า บัญชีนะคะอันนี้ก็บัญชีนี้ก็จะมีคนผู้ช่วยนะคะก็เป็นเหรัญญิกเขาก็จะ มีการบันทึก
พัฒนาการพัฒนากร ทั้งสี่อำเภอ ครับ ท่านแกนนำทุกท่านนะครับถือว่าเป็นแกนนำนะครับ สำหรับผมเอง ไม่ใช่คนที่โดยกำเนิดนะครับ <laughs> เมื่อกี้ได้ยินว่ามาจากบ้านสะดอในยกมืออ่อนอาศัยอ่อน ท่านอาจจะรู้จัก ผมมีทั้งน้องมีทั้งพี่อยู่แถวนั้น พี่สิงห์ภูมิคมคาย น้องสาโรอดีต ครูอัศวิน ผมเป็นครูนะครับ บ้านผมอยู่ตำบลนาดี <laughs> บ้านนาดีหมู่ที่หนึ่ง ก็มีญาติทางคุณวรศักดิ์
บอกว่าห้องศึกษาห้อง
นะที่
หมดศึกษาตรงนั้น
แขกและเสียทางบ้าน
อบดูซีเตอร์
ขอเชิญท่านพัฒนากรทุกท่านนะคะ แล้วก็ สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะ
คู่แฝด
ดิฉันนางสาวสุภาคงรัตน์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่
มันก็เดียวกันแหละ
8 ตำบลปราสาททองอำเภอขวาวศรีนครินทร์นะคะ ก็พอดี หมู่บ้านของเราปีนี้นะคะ ก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน พอดีเห็นท่านบอกว่าบางหมู่บ้านเขาไม่รับ <laughs> ก็เลยหมู่บ้านเสียของเรา ก็รับ เพื่อเป็นหมู่บ้านต้นกล้าของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินในปีนี้นะคะ ก็ เราก็ไม่รู้ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าการที่เราได้รับเลือกตอนแรกเราต้องทำยังไงแล้วเราต้องมาศึกษาเราก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปค่ะเราก็ต้องสอบถาม หมู่บ้านที่เขาเป็นต้นแบบ เพื่อเรียนรู้ ของเรามีคณะกรรมการทั้งหมด15คนนะคะที่เราเลือกมาก็มี คุณยุทธนาวงศรีเป็น
ท่านผู้ใหญ่บ้านเทนมีคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเทนมีแล้วก็ผู้เข้าร่วมศึกษาดูงาน จากสี่อำเภอที่เคารพทุกท่านนะครับครับกับผมนายประดิษฐ์เชิญยิ่งนะครับตัวแทน ของ ต้นกล้า กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านตะบอดหมู่3ตำบลปกแดงนะครับอำเภอจอมพระนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้อง ขอขอบคุณทางหมู่บ้านเทนมีนะครับที่ได้ให้โอกาสกับหมู่บ้านน้องๆนะครับที่เข้ามาศึกษาดูงานนะครับเพื่อเป็นต้นแบบนะครับของ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับจากคำเล่าเนาะของทางท่านผู้ใหญ่แล้วก็ทางคุณครูนะครับก็ได้ทราบถึงความเข้มแข็งของชุมชนนะครับที่สมควรได้รับรางวัล
ก็ ขอแนะนำตัวก่อนนิดหนึ่งนะครับชื่อ รักดาวมะลิงามนะครับ ก็เป็นคุณครู เกษียณอายุราชการนะครับ3 ปี นะครับกะว่าจะได้อยู่เฉยๆบ้างก็เหมือนกับท่าน คุณครูประถม <laughs> ยังไงก็ขอเจริญรอยตามนะครับบางทีก็จะ ได้มาสอบถามรายละเอียดในเรื่องส่วนที่จะเป็นครับเป็นครูมาก็หวังอย่างยิ่งว่าจะได้พักผ่อนแหละวันนี้ผู้ใหญ่ก็ไปถึงบ้านครับเนี่ยเจอเลยบีบคอมาเลย นะครับก็ลักษณะที่เป็นคน ที่ช่วยในเรื่องของชุมชน ปกติต้องวิ่งต้องตามนะครับ หลังจากที่ เกษียณมานี่ก็ท่านผู้ใหญ่ก็ต้องตามนะครับ <laughs> เหนื่อยนะครับผมเองเคยทำงานเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์นี่แหละของหมู่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่มอบตำแหน่งใหญ่โตให้เลยนะครับซึ่งก็ได้รับเกียรติ คือเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการพูดในที่ชุมชนอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะท่านผู้ใหญ่ก็ให้ความไว้วางใจนะครับตำบลโบโก้เป็นตำบลที่มี บุญบั้งไฟใหญ่ๆนะครับ ก็จะได้เห็น ผมอยู่บนเวทีนะครับควบคุม ขบวนอะไรต่างๆอยู่ที่นั่นประจำนะครับปีนี้ยังไม่เห็นข่าวเลยว่าจะ <laughs> มีบุญบั้งไฟ10 ล้านหรือเปล่านะครับถ้ายังไงจะ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ทราบทีหลังนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ หมู่ที่1นะครับ บ้านเทนมีนะครับ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับมาวันนี้ ทางบ้าน Thammasa หมู่ที่1ก็หมู่ที่2 <laughs> นะครับบ้าน Thammasa มี2หมู่นะครับเป็นบ้านที่มีวัฒนธรรมภาษาเป็นเขมรโดย พื้นถิ่นนั่นแหละครับและก็จะมีพวกลาวบ้างไทยเข้ามาปะปนบ้างซึ่งอีกหน่อย ลาวคงจะกลืน <laughs> นะครับไม่ให้กลืนนะครับเราต้องรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมทางภาษา นะครับ มาวันนี้ก็15ตำบลบัวโคกแล้วเนาะ ก็ ให้มา เราก็รับเอาเพื่อที่จะให้ มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์และก็ให้มันเหมือนกับทางเทนมีว่าอย่างนั้นจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดก็จะยังไงก็จะประสานทางด้านผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อขอรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องของการ เก็บ กระทงต่างๆเพื่อที่จะรอรับการประเมินนะครับวันนี้พวกเรา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าก็คงจะได้รับ การสนับสนุนจากท่านผู้ใหญ่เทนมีนะครับซึ่งเป็นหลักใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์อยู่แล้วนะครับ พวกผมเองก็มาวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ทั้ง 4อำเภอนะคะและ ทุกท่านที่มาร่วมอบรมฟัง หมู่บ้านตัวอย่าง หมู่บ้านเทนมีนะคะหนูก็เป็นเด็กวัยรุ่นใหม่นะคะที่เพิ่งก้าวเข้ามาร่วมเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนต่างๆอาจจะมีความรู้ไม่เยอะนะคะแต่ว่าก็ยินดีที่ท่านผู้ใหญ่ได้ เชิญมาร่วมงานครั้งนี้นะคะ ก็ได้ฟังท่านผู้ใหญ่เล่านะคะก็คือประวัติกลุ่มนี้ก็ มีความ แน่นแล้วก็มีรายละเอียดที่เยอะซับซ้อนมากเพราะว่าการจะทำกลุ่มแบบนี้ให้เข้มแข็งก็คือ ชุมชนและคณะกรรมการต้องเข้มแข็งแล้วก็มีความเสียสละ มากๆค่ะแล้วก็ เท่าที่ฟังก็คือ คนในหมู่บ้านก็คือ จะมีความเสียสละแล้วก็ เหมือนทำมา โดยตลอดอาจจะไม่ต้อง เหมือนสร้างภาพว่าทำแค่ตอนประกวดหรือว่า
กลุ่มนี้แหละค่ะที่ พอเราทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็มองเห็นชัดเจนปี2 ปีที่ผ่านมานะคะที่ทางปปส.ภาค 3นะคะที่ได้คัดเลือกกองทุนแม่ของแผ่นดินของเรานะคะเป็นตัวแทนของภาค 3นะคะไปจัดบูธที่เมืองทองนะคะแล้วก็ได้เข้าไปถ่ายรูปกับพระบรมฉายาลักษณ์นะคะซึ่งเป็นเกียรติของหมู่บ้านของเราอย่างยิ่งนะคะอันนี้ก็คือเป็นการทำงานแล้วก็คุ้มค่ากับค่าเหนื่อยในการทำงานในตรงนี้นะคะเป็นเกียรติประวัติของหมู่บ้านด้วยนะคะนี่ก็เป็นการเล่าให้ฟัง
ถ่ายรูปเดียวพี่เสื้อ ยายบ้านคือพี่เสื้อ ยามาทางชื่อน้อยบางมุนเจ
เอ๊ะไอ้สีขอนะ
คุณสุขุมศรีสารนะคะ
บริเวณวัด นี้มา ศึกษาดูงาน มาถึงวัดคำประหยัดนะครับเพื่อนๆก็มาร่วมทำบุญกัน ตั้งแถว ท่าน มีผู้ช่วยเจ๊จำรูน แม่บ้านผู้ใหญ่ ผู้ชายก็เป็นเจ้าวุเจ้ายวน นะครับมาทำบุญให้ จิตใจเบิกบานครับผม
เชิญทุกท่าน ได้นั่งตามอัธยาศัยก่อนนะคะ นั่งพัดลมเย็นๆก่อนนะคะ เชิญนั่งค่ะ นะคะคนจับไมค์ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกท่านได้พบปะกับพระครู
แฟชั่น food แล้วก็ fighter แล้ว festival ก็คือเทศกาลทุกวันก็เอา เรื่องของสงกรานต์เรื่องของประเพณีมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ทีนี้ส่วนหนึ่งที่พวกเราเป็น ประสงค์นิกรที่มีกองทุนแม่ของแผ่นดินอยากฟังพวกเรามากกว่า
จะเป็น เขมรแล้วก็มีหมู่บ้านลาวรอบนะครับมีบ้านเขมรบ้านเดียวนะครับ ก็จะมีทำบุญเดือน3เดือน6อย่างนี้ครับ แซนตา
นี่แหละนี่แหละ
ก็ทางวัดก็ ให้ความร่วมมืออยู่ครับถ้าเราไปหาพระคุณเจ้าพระครู สมณะปทุมาภรณ์นะครับ แล้วก็ ทางโรงเรียนก็ น่าจะโอเคอยู่ครับผมถ้า
เอาสามเสานี้ให้ได้ก่อนก็
ครับ คงไม่มีอะไรมากเหมือนกับท่านผู้ใหญ่ทาง สีขอนะครับท่านพชก็ ยัดมาให้เลยครับพระคุณเจ้าครับ
เอา ให้สิ่งที่ดีก็สู้กันไป
เราต้องสู้ต่อไปครับ
เห็นใจ ทั้งสองส่วนนั่นแหละทางพชก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็เรา มีแววเหมือนกันเอา ก็ช่วยกันเนาะ ทางพชก็อยากให้ทุกจุดพักหมู่บ้านพัฒนาก็จึงเดี๋ยวพชก็จะเริ่มต้นยังไงเอาเวลาใช้แล้วกันเอา ไม่มีอะไรให้ที่ จาก สีชมพู พากันไปตั้งใจทำงาน ดีแล้ว
เรายังเหลือแค่นี้แค่นี้เราจะแค่ไหน
เดี๋ยวเปิดพัดลมนั่นไหน ชมโลกชมโลกได้เชิญถ่ายรูปหน่อยค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ ซื้อของฝากของชำร่วยได้นะคะ อ๋ออันนี้จะเป็น
อะไร
เป็นที่ใส่ พวงกุญแจค่ะ
มีบ้านโลกยังไงนี่
จ้าทุกวันค่ะอย่างนี้ค่ะถอดตัวนี้ค่ะแล้วก็ใส่ไฟฝั่งนี้น่าจะช็อตน่ะ
อ๋อ
พัดลมเหรอ มันไม่ก็จะใส่ได้เยอะมากเลยนะคะเป็นที่เก็บกุญแจเก็บ ได้ เรียบร้อยมากมันทำง่ายด้วยค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์